สดุดีบทที่สามสิบเจ็ดข้อที่สามถึงข้อที่เจ็ดกล่าวว่า จงวางใจในพระเจ้าและกระทำความดี ท่านจึงอาศัยอยู่ในแผ่นดินและชื่นบานอยู่กับความปลอดภัย จงปิติยินดีในพระเจ้า และพระองค์จะประทานตามใจปรารถนาของท่าน จงมอบทางของท่านไว้กับพระเจ้า วางใจในพระองค์ และพระองค์จะทรงกระทำให้สำเร็จ พระองค์ทรงให้ความยุติธรรมแก่ท่านกระจ่างอย่างความสว่าง และให้สิทธิ์ของท่านแจ้งอย่างเที่ยงวัน จงสงบอยู่ต่อพระเจ้าและเพียรรอคอยพระองค์อยู่ อย่าให้ใจของท่านเดือดร้อนเพราะเหตุผู้ที่เจริญตามทางของเขา หรือเพราะเหตุผู้ที่กระทำตามอุบายชั่ว พระเจ้าที่รัก ลูกขอวางใจในพระองค์ วางใจในความยุติธรรมของพระองค์ ลูกขอมอบหนทางทั้งสิ้นไว้กับพระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน